ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ประมาณนี้เนาะโอ้ได้การครับได้การได้การ อืมพอ
อืม
อืม เพื่อนปะครับ
อืม
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทุกผู้ทุกคนไอ้ไส้เจ้าหน้าน้องนุ่งครับ ผมสิพามาเฮ็ด ไก่อบโอ่งนะครับมื้อนี้นะครับ ผมหมักกันเลยครับ ใส่ ซีอิ๊วขาว นะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ พริกไทยนะครับแล้วกระเทียมกระเทียมผมเสียวใส่ไว้ใน ตรงนี้นะครับในท้องกระเทียมนะครับหอมๆนะครับจะได้หอมๆเนาะ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับว่าสีเป็นยังไงนะครับ ไปเบิ้งน้ำกันเลยครับ แต่ผมเสียวลงใส่โอ่งนะครับเนาะ มีแบบนี้นะครับก็สีย้อนลงโอ่งนะครับผม มาไปเบิ้งน้ำกันเลย นะครับผม นี่นะครับผมเสียวโอ่งไปนี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ้งน้ำกันครับผ่านไปอีกผมอีกจับเวลาอยู่ประมาณ ตอนนี้จะโมงแล้วป่ะหาโมง
อืม
ก็ประมาณหาโมงครึ่งถึงหกโมงนะครับอีกชั่วโมงหนึ่งเรามาเบิ้งน้ำกันครับว่าสิเป็นยังไงครับผมไปมาลุ้นน้ำกันครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับ ปึ๊บเป็นไรเนาะป่ะนี่มาเบิ้งน้ำกันครับ ไก่อบโอ่งเขาสิเป็นยังไงครับมาลุ้นน้ำกัน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วพอหันหันก่อนนะผมนี่หันหันก่อนนะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับประมาณนี้เนาะโอ้ได้การครับได้การได้การ ไปครับมาลุยเลยบาดนี้เฮาบ่ต้องรีรอแล้วครับบาดนี้ ได้การได้การเลยได้การเลย ลุยเลยบาดนี้ อ้าวพ่อตามน้ำจิ้มไปเรียบร้อยแล้วครับเอาลงเลย อ่า สูตรซออีครับมื้อนี้หอมห่วยห่วยเลยบาดนี้หอมกันพริกไทยเนาะครับเนาะ หอมพริกไทยเนาะครับผม อืมได้การเลยครับบาดนี้ มาเสียบเสียน้ำกันเลยครับมาครับด้วยครับผม ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนไอ้ไส้เจ้านายน้องนุ่งครับผม ครับมื้อนี้นะครับ มากินไก่อบโอ่งน้ำกันด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม มาลุยเลยครับไม่ต้องเอาหลายความลุยเลยพ่อ
อ่ะมา จัดการ
ไป
จัดการตัวเฮา
เอาไปให้นังมาป่าดอกดึงเอารถ
ยันดึงบ่ขาด
มันบอกเอา
อ้าวอ้าว
เอาเดี๋ยวดึงเอาดึงเอาดึงเอา
อ้าว อ้าว
มันกรอบปะล่ะเออกรอบอยู่กรอบอยู่กรอบอยู่
วายกรอบแล้วเนาะเหลืองไว้
ฝีมือ
มามามา
สอเอเด้อครับอันนี้คือบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเด้อนะครับ นี่เอาประมาณนี้ล่ะก็บ่ถือว่าใหม่นะครับเปื่อยอยู่เด้อนะครับผม ประมาณนี้ล่ะมาลุยเลยครับ
ห้างโดนแล้ว
บ่ได้เฮ็ดไก่อบโอ่งโดนแล้วเนาะพ่อ
แมน โดนแล้วโดนแล้ว
อ่า
โอ้
เป็นไง
น้องก็ไง
เปื่อยเปื่อยดีป่ะ
โอ้ยบ่หาแตหาเตรียมมีดเด้อออกง่ายออกง่ายอืม
อ่าจิ้มมึงแก้วแล้วคำกันสัตว์ แก้วเป็นยังไงแซ่บบ่
มา
แก้วบอกพริกดิบด้วยครับผม
โอ้โหหอนหอนหอน
อืม
หอนว่ะ
อืมพอ
อืม
อืม เปื่อยปะครับ
อืม
ควันสวยๆเลย อืม อืม
อืม เพื่อกันดูรู้ป่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ อืม มาเด้อครับเด้อแซ่บๆนำกันครับ อืม
อืม ก็มัก มักเข้าเดียวเขาเขาเขาเหนื่อยเลย ว่ะว่ะว่ะเขาเหนื่อยเลย
ได้เยอะบ่ อืม
ว่ะ อืม
เราห่วงทางบ่สุกบ่ สุกดีครับ
อืม ดี
อืม อืม
เป็นไงที่พี่น้อง เอาเสื้อโอ่งไว้บ้านไปเกี่ยวหญ้างัวกลับขึ้นมา
อืม
เรียบร้อย
อืม
อืม เฮ็ดบ่ยาก อืม อ่าอืม อืม
ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งสุกเลย เนาะพ่อ
แม่น
เกี่ยวหญ้ากลับมาสุกเลย มืดพอดีฮะ
ก็งานตอนมันง่ายเนาะเฮาใส่โอ่งไว้เฮา บ่ยาก
อืม
แต่ปัญหามันบางคนย่านบ่สุกอยู่ไหมไฟแห้ง ไม่ใหม่
อืม เฮ็ดไฟแรงบ่
บางคนจะบ่สุกเนาะ เพราะเราตอนผม เอาห่างไฟหลายเลย
อืม
คนไหนยันบ่สุกคนไหนต่างไฟแห้ง
อืม อื้อหือ
แต่อง พี่น้องมันตอนนี้สลาดิ
ครับ
มันเจาะหูว่ามันมันนั่นไฟมากะ ไฟจะหมด
อืม อืมกรอบเลย
อ๋อสุดยอดอืม อืม ต้องเจาะหูระบายอากาศ
อืม
อาการไฟไฟมันหมดมันเฮาเอาฟ้าปิด
ไก่กับประมาณใส่โลกลัวครับ ประมาณโลเครื่องอยู่ ตัวนี้เติบอยู่ครับ อืม
ใครจะนอนทุกวันเนาะ มันไม่ยิ้มหรอก ตั้งตัวไว้รวยอยู่นะ
อันนี้มันอันนี้มันตัวไงเนาะ
แม่งเงินตัวหน่อยเนาะมันก็ยิ้มคือว่า
อันนี้ตัวไงมันก็ตัวใหญ่จังน้อยล่ะเป็นชั่วโมงหมดแล้ว อืม ก็สุกดีครับครับ สุกบักดีเลย ไม่มีบักไหนบ่สุกเลยบ่ อืม
มัน แนวดีคือความจะต่างจากอบฟางหลาย
อืม
อบฟางมามาหลาย
แม่นอยู่ครับ อืม
อบฟางมันที่เฮาเฮาเฮ็ดมันก็ใหม่แบบนี้ เฮ็ดไฟหลายหาเทื่อก็บ่สุกก็มี สุกสุกข้างนอกข้างในบ่สุก แต่อบโอ่งอยู่ว่ะ ไม่ได้ผากว่ะ เออ
ภาคเนี้ย
ก็
ภาคไม่ลองคุณฟังนะ
อืม ผากไว้เสียเวลา อืม
พอภาค ผมกินหมดไปเดียว
อืมเสียเวลา
โอ้โหสุดยอดเลย เอาพ่อเอาให้
ยัง
เอากิน
ปาด
กินกินเมื่อนี้พ่อนะ
ปาด
เมื่อนี้พ่อพ่อน้องไปเรียนวัด
ปาดโต
<laughs>
มันธรรมดาเลย
เปื่อยปากกาเลยครับถอดออกมาหัน
โอ้ มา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 
<laughs> อืมข้างในมันจะมีกระเทียมใช่ไหม
อืม
ที่หอม อืมเมื่อเดียว เทียม
โอ้โห
เต็มเลยครับผมยัดกระเทียมใส่ไหมครับให้มันหอม หอมดีครับในการเลยผมขอได้ปีกนะ ขอปีกนะ
อืม
อืม
โอ้บ่มีเวลาพักเลยไปใส่อย่างเดียวได้ไป
อืม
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 ทีมงานทีมงานเราก็กวนเลย
อืม ดีกับกรอบๆเนาะ อืม ปีหวานพอกินมั้
แน่น กรอบดีเลย
อืม
อืม อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่ดี
ถึงไงวะ โลกกว่าอยู่ครับ
ตัวนี้ตัว
โลกครึ่ง
เขาเสียมันตัวหนอน
อืม ส่วนมากก็อยากกินน้ำดิ
โอ้
อืม
ว้าเอ๋น่าแซ่บ
อืม
โอ้ อืม
มาครับพี่น้องครับมา เบื่อพ่อ หอมมัน กระเทียม ใส่กระเทียม หอมมากเลย เฮ้ยดังเลยเนาะ
อืม
อืม
กูต้องว่ากินอะไรแซ่บอยู่ผมบ่เอิ้นมา
อืมบ่
ฮะฮะ
เตะ
ฮะ
เบื่อมาดิ โอ้มันก็น่าทางสวง เดี๋ยวเนี่ย <laughs> สุกอยู่ครับสวงกับสุกอยู่เด้อ <laughs> พี่น้องว่าพ่อสุกสุกอยู่เด้อครับ
อืม บ่เหลือทุกหมด
อืม อืม มา อืม
อืม โอ้ โอ้ แม่น
กระเทียม ครับ อืม เป็นได้กินไหมบ่พอเนี่ย
โอ้ ท้องใจมันเป็นไง
<laughs> เป็นไงพอดี อืม
โอ้ไม่เป็นไง โอ้จะขายหลายเดียวลองมัน
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวเรามาให้ยัง ภาพยนตร์ ที่มึงอ่ะ อืม ขอทานเนาะ
บ่มาแห้งมันกระเทียม
อืม
หอมดีหอมเบอร์ อืม บางคนหวานเหม็น
บอก
อืม
อืม
มันก็หวานแต่คือเข้มเหม็น ว่า
บ่มักเนาะ
ก็มันจะนาย โอ้ย
บ่มักก็ว่าอีกแม่นละ
ยังหอมกว่า อืม
โอ้เปื่อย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 
เออรู้แล้วนั่นน่ะ
รุดรุดรุด
โอ้ อืม
อ่ะ อืม
อืมจะสีแม่ง
อืม
ว่าของฝากให้ด้วยเนาะ
อ๋อ อืม เอาวัน อืม
อืม
โอ้
อืม
ฮะ บ่หยาบด้วยครับ ค่อยดีครับ
อ่า
จะอบจะพลอยคันปิ้งจะหยาบ
อืม
สะโพกนะครับ ถ้าเขาปิ้งมันสิหยาบอันนี้มันสิพลอยมันสิกลมกล่อมเลย เนื้อมันสิอ่อนๆนะครับ ถึงสิเป็นไก่ตัวละโลกว่าก็ก็อ่อนครับ เพราะมันอบนะครับเนาะ ไมโครเวฟจะอบกับพวกคือกัน เป็นอีกแบบนึงที่พอกัน
นั่นแห้งนั่น
แห้งเลยดิไมโครเวฟ
ว่า นั่นแห้งเลย
อืม
อืม